สวัสดีท่านที่ชื่นชอบนะครับการเล่นกีตาร์ทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันคอร์ดเพลง ยืนตากแดดยันแปดโมง ซึ่งเป็นผลงานของคุณพราวและคุณมิ้วนะครับร้องกับ คุณเอมหาหิง ก่อนอื่นนะครับมีคอร์ดอะไรกันบ้างนะหรือว่าการตั้งสาย จริงๆแล้ว นะครับ เพลงนะครับเขาบอกว่า tune to E flat นะครับนั่นก็คือต้อง ตั้งสายลงไปครึ่งเสียง นะครับจาก E ก็จะต้องตั้ง สาย ให้เป็น E flat นะครับจากเสียงนี้ แต่เราจะเล่นโดยไม่ไม่ต้อง จูน สายนะครับเราให้ตรงกับคีย์ ของ ต้นฉบับนั่นก็คือการเล่น A flat นั่นเองปกติ เขาจะให้คอร์ดมาก็คือมี A นะครับกับ D ใช่ไหมครับ เราก็ลดมาครึ่งเสียง นี่คือ A นะครับแล้วก็ลดถอยลงไปครึ่งเสียง ก็คือเราก็ไม่ต้องจูน to E flat แล้ว นะครับ แบบนี้เวลาเล่น D ก็ต้องเล่น D flat นะครับ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 เล่นกันอยู่อย่างเงี้ยฮะ A flat กับ D flat สลับกันไปสลับกันมานะครับแล้วก็ มีอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง ตรงโซโล่นะครับก็จะมี F นะครับ เขาให้คอร์ดมาคือ F F sharp ใช่ไหมครับ ถอยไปนะครับนั่นก็คือ F ธรรมดา นะครับ F minor นะครับ F minor นะครับแล้วก็มาเล่น A flat D flat นะครับ แล้วก็มา A flat อย่างเก่า นะครับ มีอีกท่อนหนึ่งคือ ยืนตากแดดจนแปดโมงเนี่ยก็คือจะมี E flat เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอีกหนึ่งคอร์ดนะครับ ยืนตากแดดจนแปดโมง นะครับ มี มา แซงเล็กน้อยนะครับสำหรับคอร์ด E นะครับก็จะเล่นสลับกันไป สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็โซโล่ นะครับ F minor แล้วก็มา A A flat แล้วก็ D flat นะครับ A flat อยู่อย่างนี้นะครับเพลงนี้ นะง่ายมากเลยครับลองไป ซ้อมกันดูนะครับแต่ว่าเวลาจับคอร์ดต้อง แน่นนิดนึงนี่คือ การ จับแบบ เขาเรียกอะไร A นะครับรูปแบบ A นะครับรูปแบบนี้ก็คือจะจับได้ทั่วคอนะครับ F G A B C D นะครับ E F ครึ่งเสียง นะ ง่ายมากเลยครับนะลองไปฝึกกันดูครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ